แต่ว่าเรื่องต่อไปนี้อยากจะให้คุณผู้ชมร่วมเป็นกำลังใจและส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาชายธงที่จังหวัดนครสวรรค์หน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยต้องไปปฏิบัติภารกิจที่มันมีความเสี่ยงสูงมากค่ะ
ไหนสูงแค่ไหน
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงขนาดไหน
โอ้โห ว่าเดี๋ยว แมว
แมวตัวนี้ค่ะมันขึ้นไปติดแล้วก็ร้องแงวแงวขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยู่บนนี้
โอ้ย
ต้นมะพร้าว โอ้โห
ไปอยู่บนยอดพร้าว
ใช่ปีนขึ้นไปยอดพร้าวคิดว่าตัวเองเป็นแมวหรือเป็นลิง
<laughs> นั่นน่ะสิ
ไม่แน่ใจ
มันต้องเป็นหน้าที่ของลิงเลยไปอยู่บนยอดพร้าวเนี่ย
ถูกค่ะทำไมถึงปีนขึ้นไปสงสารลิงเหรอ
เออ
อ่ะตัวแวบๆสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนี่แหละเจ้าแมวเหมียวมันก็กำลังร้องเมียวเมียวเมียวขอความช่วยเหลือ
ครับ
ไม่รู้ว่าตอนขึ้นน่ะขึ้นไปยังไงอ่ะ
เออ
มันสูงมากเลยนะต้นมะพร้าวต้นนี้เขาบอกสูงเกือบ10 เมตร
อืม
ว้าว
แล้วปีนขึ้นไปยังไงแล้วหลังขึ้นไปจะลงมายังไง
เออ
ก็ลงไม่ได้
นั่นดิ
ตอนขึ้นไม่คิด
เอ้า
ตอนลงเอ้าลงยังไง
นั่น
เออ
ค้างตึงอยู่แบบนั้นนะคะ
ครับ
ชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงแมวเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหแมวตัวนี้ร้องมา2 วันแล้วแต่ตอนแรกเนี่ยได้ยินเสียงแล้วหาไม่เจอไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนจนกระทั่งเดินตามเสียงมองตามเสียงไปแล้วก็ไปเจอกับนี่เลยเจ้าเหมียวตัวนี้ร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนยอดมะพร้าวอะค่ะก็เลยต้องรีบตามเจ้าหน้าที่เนี่ยให้มาช่วยเอามันมาลงหน่อยเอามันลงมาจากต้นมะพร้าวทีนึง
อืม อืม
โอ้โหงานนี้นะมันก็เป็นงานหินนะ
ยุ่งเลย อืม
เป็นงานยากของพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้นมะพร้าวอย่างที่บอกว่ามันสูงมากเลยต้นนี้
จริง
เขาต้องใช้บันไดอะค่ะใช้บันไดปีนขึ้นไปแต่บันไดมันยังสูงไม่พอคุณเห็นไหม
แล้วต้องทำไงอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นท่อ PVC เนี่ยสีฟ้าแบบเนี้ย
เออดู
ตรงปลายเนี่ยจะเป็นบ่วงเชือก
โอ้
คือทั้งบันไดทั้งท่อ
อืม
แล้วก็พยายามเอาบ่วงเชือกเนี่ยไปคล้องยื่นให้เจ้าเหมียวอ่ะให้มันเกาะลงมาค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
คือแมวมันจะมีการแบบว่าเกาะได้นึกออกไหมเล็บมันจะสามารถเกาะเกี่ยวอะไรได้แล้วคุณดูนี่ช่วยกันทุลักทุเลมากๆเลยคุณดูลักษณะท่าทางของมันดิฉันว่าแมวมันก็กลัวเห็นป่ะ
ใช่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 
นี่นุ้ยตกมา
นี่
อุ๊ย
อยากให้ดูภาพช้าอีกสักที
ค่ะโอ้มันตีลังกาเราดอกฟิกแฟก
คือการ ถูกต้อง
3 ตลบอ่ะ
แต่ว่ามันลงพื้นอย่างสวยงามนะ
ใช่10 คะแนน10
ค่ะ
คะแนนเต็ม
เนี่ย
สุดยอด
ถึงเรียกว่าแมวเก้าชีวิตไง
คือแมวเนี่ยความสามารถของเขาคือเขาสามารถกระโดดลงจากที่สูงได้แต่อันนี้คือตีลังกาจริงๆนะแต่มันไม่เป็นไรคุณเห็นไหม
จริง เออ
มันเอาขาลง
เออ
แล้วมันก็เดินต่อไปเลยมันอาจจะตกใจนิดนึงนะคะเขาว่าเขาใช้เวลาเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะช่วยมันได้คือพยายามทำทุกอย่างสุดท้ายก็คือเขี่ยจนมันตกใจแล้วกระโดดลงมาเองแล้วในที่สุดมันก็ปลอดภัยนะคะอ่ะแมวมันก็ซนแบบนี้แหละ
ค่ะ
จริง
ตามภาษาของมันนะแต่พอมันขึ้นไปที่สูงบางทีมันก็กลัวที่จะลงเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ